สวัสดีเพื่อนๆ เทรดเดอร์และนักลงทุนในหุ้นทุกท่าน สวัสดีวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมื่อวานนี้เซ็ตยังปิดไม่สวยนะครับ ยังคงปิดติดลบ โดยเซ็ตปิดไปที่ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบแปดจุดศูนย์สาม จุด ปิดติดลบไป สามจุดสองสาม จุด คิดเป็นติดลบ ศูนย์จุดสองหกเปอร์เซ็นต์ ด้วยมูลค่าซื้อขาย สี่หมื่นหกพันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดสามเก้า ล้านบาท ในช่วงเช้าเซ็ตทำท่าเหมือนจะดีนะครับ พุ่งขึ้นไปอยู่ในโซนสีเขียว แล้วก็ทำจุดสูงสุดไว้ในช่วงบ่ายที่ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบจุดเจ็ดห้า จุด แต่ช่วงบ่ายแก่ๆ ดำดิ่งลงมาอยู่ในโซนสีแดง แล้วก็ทำจุดต่ำสุดไปที่ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบหกจุดแปดหก จุด ในช่วงท้ายตลาดยกตัวขึ้นมานิดหน่อย ทำให้ปิดติดลบไปนิดนึง โดยติดลบไป สามจุดสองสาม จุด ได้ภาพกราฟเซตปิดด้วยแท่งเทียนสีแดง สาม แท่งซ้อนเลยนะครับ แล้วก็ยืนต่ำลงทุกวัน แต่ก็ยังถือว่าไม่เสียทรง ยังยืนเหนือเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย วัน โดยแนวรับในวันนี้อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบเอ็ด จุด แนวต้านก็อยู่คงเดิมที่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสาม จุด เมื่อวานนี้นักลงทุนต่างประเทศและบัญชีบริษัทหลักทรัพย์ยังเทขายออกมาต่อเนื่อง โดยนักลงทุนรายย่อยภายในประเทศและสถาบันอยู่ทางฝั่งซื้อ สรุปยอดการซื้อขายหุ้นหลังจากตลาดหลักทรัพย์ปิดทำการเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ต่างชาติขาย หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดเก้าหนึ่ง ล้านบาท โบรกเกอร์ขาย ห้าร้อยสิบสามจุดแปดสี่ ล้านบาท รายย่อยซื้อ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบห้าจุดหกหก ล้านบาท และกองทุนซื้อ ห้าร้อยยี่สิบจุดศูนย์เก้า ล้านบาท โดยต่างชาติและกองทุนเป็นฝ่ายลอง ทีเฟกซ์ กองทุนซื้อ สามพันหกสิบสอง สัญญา ต่างชาติซื้อ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบสาม สัญญา ในขณะที่รายย่อยขาย สี่พันสามร้อยห้าสิบห้า สัญญา ในภาพรวมเป็นการซื้อขายผ่านโปรแกรมเทรดดิ้ง สามสิบห้าจุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ หุ้นที่มีมูลค่าซื้อขายสูงสุดผ่านโปรแกรมเทรดดิ้ง คือหุ้น ไอ พี แอล โดยในภาพรวม Most Active มีหุ้นที่มีมูลค่าซื้อขายเกินกว่า หนึ่งพัน ล้านบาท เพียง ห้า หลักทรัพย์ โดยเดลต้าบวกไป สี่ บาท ยืนราคาที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ บาท ด้วยมูลค่าซื้อขาย สามพันสองร้อยหกสิบเก้า ล้านบาท เค-Bank ติดลบไป ห้าสิบ สตางค์ เค ที บี บวกไป สิบ สตางค์ บี บี แอล ติดลบ ห้าสิบ สตางค์ และ Advance บวกไป หนึ่ง บาท หุ้นส่วนใหญ่อยู่ทางฝั่งที่ถูกเทขายออกมานะครับ หุ้นที่ติดเข้ามาใน ทเวนตี้ Top Loss และมีเปอร์เซ็นต์การเปลี่ยนแปลงคิดเป็นเปอร์เซ็นต์มากที่สุด ได้แก่หุ้นแซมโก้ ปิดติดลบไป สิบเปอร์เซ็นต์ ร่วงลงมา เก้า สตางค์ ลงมายืนที่ แปดสิบ สตางค์ ด้วยมูลค่าซื้อขาย สอง ล้านบาทเศษ โดยมีหุ้น ไอ บี แอล ซื้อขายกันมากที่สุดที่ สี่ร้อยหกสิบเอ็ด ล้านบาท ไอ วี แอล ติดลบไป ห้าเปอร์เซ็นต์ ร่วงลงมา หนึ่งบาท สามสิบ สตางค์ ลงมายืนที่ราคา ยี่สิบสองบาท ยี่สิบ สตางค์ รองลงมาได้แก่ เจ ที เอส ดี วี แปด และหุ้นสปา ส่วนหุ้นที่ติดเข้ามาใน ทเวนตี้ Top Gain ทำราคา ceiling สาม หุ้นนะครับ ได้แก่หุ้น ARIP BGT และหุ้น BLESS หุ้น ARIP บวกไป สิบสาม สตางค์ ขึ้นมายืนที่ ห้าสิบสี่ สตางค์ ด้วยมูลค่าซื้อขาย สิบเอ็ด ล้านบาท บี จี ที ปิดบวกไป สิบสอง สตางค์ ขึ้นมายืนที่ ห้าสิบ สตางค์ และหุ้น BLESS บวกไป แปด สตางค์ ขึ้นมายืนที่ราคา สามสิบสี่ สตางค์ โดยมีหุ้น Beauty ยังร้อนแรงอยู่นะครับ บวกไปอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ราคาเด้งขึ้นมา เก้า สตางค์ ขึ้นมายืนที่ ห้าสิบสอง สตางค์ ด้วยมูลค่าซื้อขายสูงถึง หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ล้านบาท นอกจากนี้ก็ยังมีหุ้นที่โดดเด่นขึ้นมา ได้แก่หุ้นพีรพัฒน์ บวกไป ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ราคาดีดขึ้น สิบแปด สตางค์ ขึ้นมายืนที่ราคา แปดสิบหก สตางค์ ด้วยมูลค่าซื้อขาย สิบห้า ล้านบาท และหุ้น เค ซี เอ็ม ก็ถือว่าเป็นหุ้นขนาดจิ๋ว บวกไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ราคาดีดขึ้น สี่ สตางค์ ขึ้นมายืนที่ราคา ยี่สิบสี่ สตางค์ ในภาพรวมมีหุ้นที่ทำราคา Volume Alert ในเชิงบวก สาม ตัวแรกได้แก่หุ้นพีรพัฒน์ อาริฟ และทาคุนิ Volume Alert ในเชิงลบ สาม ตัวแรกได้แก่หุ้น ดี บี แปด เกษตร และหุ้นสปา Impact ในเชิงบวก สาม ตัวแรกได้แก่หุ้น Delta ซี อาร์ ซี และ ซี พี เอ็น Impact ในเชิงลบ สาม ตัวแรกได้แก่หุ้น พี ที ที อี พี หุ้นกัฟและ ไอ วี แอล เช่นเดิมนะครับ วันนี้จะเข้าไปส่องกราฟหุ้นสำหรับเล่นเทรดเก็งกำไร โดยเฉพาะหุ้น สาม ตัวแรกปิดราคา ceiling ซึ่งในวันนี้นักลงทุนก็น่าจะเข้าไปเล่นเก็งกำไร เล่น day trade กันนะครับ ส่วนหุ้นตัวอื่นๆจะมีตัวใดบ้าง ไปติดตามรับชมกันได้เลย หุ้นตัวแรกหุ้น อาริฟ หุ้น เอริฟ ทำจุดต่ำสุดอยู่ที่ สามสิบสาม สตางค์ ซึ่งอยู่ในช่วงภาษีทรัมป์รอบแรก แต่ก่อนหน้านี้ในช่วงกลางเดือนมกราคมก็ทำจุดต่ำสุดอยู่บริเวณเดียวกัน ในช่วงเดือนมิถุนาและกรกฎาคม สามารถยกโลขึ้นไป อยู่ที่บริเวณ สามสิบแปด สตางค์ ในช่วงเดือนสิงหาคม สามารถยกโลขึ้นไป อยู่ที่ สี่สิบเอ็ด สตางค์ ในช่วงต้นเดือนสิงหาคม เคยทำราคาขึ้นไปทดสอบแนวต้านบริเวณ สี่สิบแปด สตางค์ แต่ยังไม่สามารถผ่านไปได้นะครับ แต่เมื่อวานนี้หุ้นอาริฟมีวอลุ่มเข้ามา สามารถทำราคาปิด ceiling ที่ ห้ ห้าสิบสี่ สตางค์ เล่น day trade ก็ต้องดูหน้างานเป็นหลัก วันนี้มีแนวต้านอยู่บริเวณ หกสิบ สตางค์ ถ้าผ่านไปได้ก็ยังมีแนวต้านอยู่ที่บริเวณ หกสิบเจ็ด สตางค์ แนวรับที่ไม่ควรจะหลุดลงมาก็อยู่ที่ สี่สิบแปด สตางค์นะครับ โดยมีแนวรับถัดลงมา อยู่บริเวณราคา สี่สิบห้า สตางค์ ซึ่งตรงกับเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย วัน ถ้าหลุดตรงนี้ควรจะ stop loss ออกมาก่อน แล้วลงมารอที่เดิมนะครับ บริเวณแนวรับ สี่สิบเอ็ด สตางค์ หุ้นตัวถัดไปหุ้น บี จี ที บี จี ที Corporation ในช่วงภาษีทรัมป์ หุ้นทำราคาต่ำสุดอยู่บริเวณ สามสิบสี่ สตางค์ ในช่วงเดือนกรกฎาคม ลงมาสร้างฐานใหม่ อยู่ที่บริเวณ สามสิบ สตางค์ ในช่วงเดือนสิงหาคม ยกโลขึ้นไป อยู่บริเวณแนวรับ สามสิบสี่ สตางค์ เมื่อวานนี้มีวอลุ่มเข้านะครับ บี จี ที ทำราคา ceiling ขึ้นไปทำจุดสูงสุดที่ ห้าสิบ สตางค์ ก็เป็นราคาที่จ่อแนวต้านแล้ว โดยในวันนี้แนวต้านอยู่ที่บริเวณ ห้าสิบเอ็ด สตางค์ ถ้าผ่านไปได้แนวต้านถัดไปอยู่ที่ ห้าสิบแปด สตางค์ ใช้แนวรับบริเวณเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย วัน ที่ราคา สี่สิบสาม สตางค์ เป็นจุด stop loss หุ้นตัวถัดไปหุ้น Bless ในช่วงภาษีทรัมป์รอบแรก ทำราคาต่ำสุดไปที่ สิบแปด สตางค์ ในช่วงกลางเดือนพฤษภาคม ทำราคา ceiling ไว้แล้วครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็สามารถทำราคาขึ้นไปสูงสุดที่ สามสิบสี่ สตางค์ จากนั้นถอยลงมาพักตัวลึก อยู่บริเวณแนวรับ ยี่สิบ สตางค์ ในช่วงเดือนกรกฎาคม สามารถยกโลขึ้นไป อยู่บริเวณ ยี่สิบสาม สตางค์ แล้วเมื่อวานนี้หุ้น Bless ก็ทำราคา ceiling พุ่งทะลุแนวต้านบริเวณ ยี่สิบเก้า สตางค์ ขึ้นไปชนแนวต้านบริเวณ สามสิบสี่ สตางค์ แล้วก็ปิด ceiling ด้วยราคานี้ เล่น day trade ในวันนี้ก็มีแนวต้านอยู่ที่ สามสิบเก้า สตางค์ ใช้แนวรับบริเวณเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย วัน ที่ราคา ยี่สิบเก้า สตางค์ เป็นจุด stop loss หุ้นตัวถัดไปหุ้นพีรพัฒน์ พีรพัฒน์เทคโนโลยี ในช่วงภาษีทรัมป์ทำราคาต่ำสุดไว้ที่ เก้าสิบเอ็ด สตางค์ จากนั้นกลับตัว ขึ้นไปทดสอบแนวต้าน บริเวณ หนึ่งบาทห้าสตางค์ ยังไม่สามารถผ่านไปได้นะครับ แล้วถอยลงมาหลุดแนวรับ บริเวณ เก้าสิบเอ็ด สตางค์ หลุดแนวรับ แปดสิบสอง สตางค์ ลงมาสร้างฐานใหม่ อยู่บริเวณ เจ็ดสิบสอง สตางค์ ในช่วงเดือนกรกฎาคม จากนั้นก็มีความพยายามจะกลับตัวเป็นขาขึ้น ทำราคาขึ้นไปทดสอบแนวต้านบริเวณ แปดสิบสอง สตางค์ แต่ก็ยังไม่สามารถผ่านไปได้ จากนั้นลงมาสร้างฐานใหม่ อยู่บริเวณราคา หกสิบแปด สตางค์ จนเมื่อวานนี้หุ้นพีรพัฒน์มีวอลุ่มเข้ามา สามารถทำราคาพุ่งขึ้นไป ทะลุแนวต้าน แปดสิบสอง สตางค์ขึ้นไปสูงสุดที่ แปดสิบแปด สตางค์ช่วงท้ายตลาดย่อลงมา สอง ช่อง ปิดที่ราคา แปดสิบหก สตางค์เทรดเก็งกำไรวันนี้ใช้แนวรับ แปดสิบสอง สตางค์เป็นจุด stop loss ถ้าหลุดลงมาก็มารอด้านล่างนะครับ รอสะสมกำลังขึ้นไปใหม่ ส่วนแนวต้านในวันนี้ แนวต้านแรกอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด สตางค์ แนวต้านถัดไปอยู่ที่บริเวณ หนึ่ง บาท บริเวณเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย วัน แนวต้านถัดไปอยู่ที่ หนึ่งบาท ห้า สตางค์และ หนึ่งบาท แปด สตางค์ แนวต้านด้านบนสุดอยู่ที่ หนึ่งบาท ยี่สิบสอง สตางค์ หุ้นตัวถัดไปหุ้น เค ซี เอ็ม เค ซี Metal Sheet หุ้น เค ซี เอ็ม ทำราคาต่ำสุดไว้ ที่ราคา สิบสาม สตางค์ในช่วงเดือนสิงหาคม มีความพยายามขึ้นไปทดสอบแนวต้าน บริเวณราคา ยี่สิบ สตางค์แต่ก็ยังผ่านไปไม่ได้นะครับ ก็มีเมื่อวานนี้หุ้น เค ซี เอ็ม มีวอลุ่มเข้ามา สามารถทำราคาพุ่งขึ้นไป ทะลุแนวต้านบริเวณเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย วัน แล้วก็พุ่งขึ้นไปชนแนวต้านบริเวณ ยี่สิบหก สตางค์ช่วงท้ายตลาดย่อตัวลงมา สอง ช่อง ปิดที่ราคา ยี่สิบสี่ สตางค์เทรดเก็งกำไรใช้ราคาบริเวณแนวรับ ยี่สิบ สตางค์เป็นจุด stop loss ส่วนแนวต้านก็อยู่ที่ราคา ยี่สิบหก สตางค์และ สามสิบสอง สตางค์ เค ซี เอ็ม ก็เป็นหุ้นไซส์เล็ก stop loss สั้นๆไว้ ปลอดภัยที่สุดนะครับ หุ้นตัวถัดไปหุ้น ดับเบิลยู เอฟ เอ็กซ์ Worldflex ในช่วงภาษีทรัมป์รอบแรกทำราคาต่ำสุดไว้ที่ เจ็ดสิบห้า สตางค์ในช่วงปลายปลายเดือนมิถุนายน ลงมาทำจุดต่ำสุดใหม่ เป็น all time low อยู่ที่ หกสิบเก้า สตางค์จากนั้นก็กลับตัว พยายามขึ้นไปทดสอบแนวต้าน บริเวณ แปดสิบเจ็ด สตางค์และแนวต้านบริเวณ เก้าสิบห้า สตางค์แต่ก็ยังไม่สามารถผ่านไปได้ ถอยลงมาตั้งลำใหม่ อยู่ที่ฐานราคาบริเวณ เจ็ดสิบห้า สตางค์จากนั้นค่อยๆกระดึบขึ้น จนเมื่อวานนี้มีวอลลุ่มเข้า สามารถพุ่งทะลุแนวต้านบริเวณ แปดสิบเจ็ด สตางค์ขึ้นไปได้ ทะลุแนวต้าน เก้าสิบห้า สตางค์ขึ้นไปได้ และทำไฮสูงสุดไว้บริเวณ หนึ่งบาท หนึ่ง สตางค์จากนั้นก็มีแรงขายกดทับ ย่อตัวลงมาปิดที่ราคา เก้าสิบสอง สตางค์เทรดเก็งกำไรใช้ราคา แปดสิบเจ็ด สตางค์เป็นจุด stop loss ถ้าหลุดลงมาก็มาเริ่มต้นใหม่นะครับ แต่ถ้าไม่หลุดแนวต้านแรกก็อยู่บริเวณ เก้าสิบห้า สตางค์แนวต้านถัดไป เก้าสิบเก้า สตางค์บริเวณเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย วัน แนวต้านถัดไป หนึ่งบาท ห้า สตางค์และ หนึ่งบาท เจ็ด สตางค์ถ้าผ่านไปได้ยังมีแนวต้าน หนึ่งบาท สิบหก สตางค์ขวางทางอยู่ ถ้ายังผ่านไปได้อีก แนวต้านด้านบนก็เปิดโล่ง โดยจะมีแนวต้านอยู่บริเวณ หนึ่งบาท สามสิบแปด สตางค์หุ้นตัวถัดไปหุ้น PROEN หุ้น PROEN นี่ร่วงลงมาเยอะเลยนะครับทำจุดต่ำสุดในช่วงภาษีทรัมป์รอบแรกอยู่ที่บริเวณ หนึ่งบาท หนึ่ง สตางค์จากนั้นก็มีความพยายามจะกลับตัว ขึ้นไปทดสอบแนวต้านบริเวณหนึ่งบาทสามสิบเก้าสตางค์ ในช่วงวันสงกรานต์ยังไม่สามารถผ่านไปได้ ในช่วงกลางเดือนกรกฎาคม ก็ขึ้นไปทดสอบแนวต้านหนึ่งบาทสามสิบเก้าสตางค์ ก็ยังไม่สามารถยืนระยะได้ถอยลงมาตั้งหลักใหม่ อยู่เหนือแนวรับหนึ่งบาทยี่สิบสตางค์เมื่อปลายสัปดาห์ที่แล้วขึ้นไปทดสอบแนวต้านบริเวณหนึ่งบาทสามสิบเก้าสตางค์ และสามารถยืนเหนือราคาหนึ่งบาทสามสิบเก้าสตางค์ได้ และเมื่อวานนี้มีวอลุ่มเข้ามาหุ้น PROEN เปิดที่ราคาหนึ่งบาทสี่สิบเอ็ดสตางค์ทำจุดสูงสุดที่หนึ่งบาทห้าสิบสี่สตางค์แล้วก็ปิดราคาที่ไฮเลยนะครับเก็งกำไรในวันนี้ก็ใช้แนวรับบริเวณหนึ่งบาทสามสิบเก้าสตางค์เป็นจุด stop loss ส่วนแนวต้านแรกจะอยู่บริเวณเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อยวัน ที่หนึ่งบาทหกสิบสองสตางค์แนวต้านถัดไปอยู่ที่หนึ่งบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์และสองบาทสิบสตางค์ หุ้นตัวถัดไปหุ้นทาคุนิ ในช่วงภาษีทรัมป์รอบแรก ทำราคาต่ำสุดไว้ที่ยี่สิบเจ็ดสตางค์จากนั้นก็กลับตัว V-shape สามารถพุ่งขึ้นไป ทดสอบแนวต้านบริเวณห้าสิบสองสตางค์แต่ยังผ่านไปไม่ได้ถอยกลับมาตั้งหลักใหม่อยู่ที่ฐานราคาสามสิบเก้าสตางค์แล้วก็ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมเป็นต้นมา ยกโลไปอยู่ที่บริเวณสามสิบแปดสตางค์เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ค่อยๆทำราคาสูงขึ้นมานะครับส่วนเมื่อวานนี้มีวอลุ่มเข้ามาสนับสนุน ทำราคาพุ่งขึ้นไป จุดสูงสุดที่ห้าสิบสตางค์แต่ในช่วงท้ายตลาดย่อตัวลงมาปิดที่ราคาสี่สิบเจ็ดสตางค์แนวต้านที่สำคัญในวันนี้ก็คือแนวต้านบริเวณห้าสิบสองสตางค์ซึ่งยืนอยู่ใกล้ชิดกับแนวต้านบริเวณเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อยวันที่ราคาห้าสิบสามสตางค์ถ้าผ่านตรงนี้ไปได้ก็จะมีแนวต้านอยู่ที่ห้าสิบแปดสตางค์ถ้ายังผ่านไปได้อีกก็มีแนวต้านด้านบนอยู่ที่หกสิบเจ็ดสตางค์ใช้ราคาสี่สิบสตางค์เป็นจุด stop loss หรือใครรับความเสี่ยงได้สูง ก็ใช้แนวรับบริเวณสามสิบแปดสตางค์เป็นจุด stop loss หุ้นตัวสุดท้ายในวันนี้นะครับหุ้น East Water East Water ทำราคาต่ำสุดเป็น all time low อยู่บริเวณหนึ่งบาทห้าสิบเจ็ดสตางค์จากนั้นก็สามารถกลับตัวได้ ทำราคาพุ่งขึ้นไปเล่นในโซนสองบาทในช่วงเดือนสิงหาคมก็ยกโลขึ้นไป ต่ำสุดอยู่ที่แนวรับสองบาทโดยมีแนวต้านอยู่บริเวณสองบาทยี่สิบสตางค์ซึ่งเป็นแนวต้านบริเวณเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อยวันในสัปดาห์นี้หุ้น East Water ก็สามารถยืนเหนือราคาสองบาทยี่สิบสตางค์ได้เมื่อวานนี้มีวอลุ่มเข้ามาหุ้นเปิดกระโดดโดยเปิดที่สองบาทยี่สิบหกสตางค์ แล้วก็พุ่งขึ้นไปสูงสุดที่สองบาทเจ็ดสิบสี่สตางค์ แต่ก็มีแรงขายกดทับลงมาอย่างแรงเลยนะครับรูดลงมาปิดที่ราคาสองบาทสามสิบหกสตางค์เทรดเก็งกำไร ก็ใช้แนวรับบริเวณ สองบาทยี่สิบหก สตางค์ ซึ่งเป็นราคาเปิดเมื่อวานนี้ เป็นจุด stop loss ส่วนแนวต้านก็จะมี สาม แนวนะครับ เริ่มตั้งแต่ สองบาทห้าสิบสี่ สตางค์ สองบาทเจ็ดสิบ สตางค์ และแนวต้าน สองบาทแปดสิบสี่ สตางค์ เมื่อวานนี้ผ่าน สอง แนวต้านแรกไปได้แล้ว แต่รูดกลับลงมา วันนี้ก็ต้องมีความพยายามต่อไปนะครับ ถ้าอยากจะกลับเป็นขาขึ้น เซ็ตร่วงติดต่อกันมา สาม วันแล้ว ยังไงการเล่นเทรดเก็งกำไรก็ระมัดระวังนะครับ Stop Loss เป็นสิ่งสำคัญ ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ